สวัสดีค่ะอาจารย์ วันนี้ได้โอกาสมารับความรู้เรื่องฝรั่งไปฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ
ครับครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ นะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับว่า ก็ได้รับ เกียรติจากช่องได้โอกาสมาถ่ายทำนะครับแล้วก็นำ คำถามต่างๆที่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ถามมานะครับเราก็พยายามรวบรวม นะครับคำถามดีๆที่มีประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรนะครับโดยที่ทางสวนเกษตรเพชรวาเราพยายามเอาความรู้ที่เราได้ทำมานะครับเพื่อจะมาตอบให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ข้องใจนะครับที่ยังไม่สามารถรู้ในสิ่งที่รู้นะครับอันไหนที่เราตอบได้เราพยายามจะตอบให้นะครับว่า แล้วก็อาจจะขยายความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับว่า หลักการทำเกษตรนะครับ ก็ขอยืนยันว่า ไม่ยาก ถ้าเราสนใจแต่มันยากสำหรับที่เราไม่สนใจ นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่ผมจะพูดเสมอนะครับว่า ขอ ผ่านไปยังช่องได้โอกาสนะครับว่า พี่น้องเกษตรกรนะครับโทรมาให้เราส่ง ต้นพันธุ์ หรือกิ่งพันธุ์น่ะเหตุผลที่เรา ไม่ส่ง นะครับ ขอผ่านไปยังช่องได้โอกาสนะครับเพราะว่าบางคนก็ต่อว่ามา เนื่องจาก จุดประสงค์เราเน้นการ ถ่ายทอด ความรู้เป็นหลัก นะครับ เราไม่ได้เน้น การขายต้นพันธุ์เป็นหลักเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่ง วัตถุประสงค์ที่แน่วแน่ของผมคือ ผมต้องการให้พี่น้องเกษตรกรว่าถ้าคิดจะทำเกษตร ขอเวลามาเรียนรู้ได้ไหมซึ่งท่านสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงสามารถทำได้จริงและสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ได้จริงนั่นคือจุดมุ่งหมายผม นะครับจุดมุ่งหมายเราไม่ต้องการให้ทุกท่านน่ะเรียนผิดเรียนถูก นะครับ สั่งเราส่งไป นะครับทุกคำถามก็ต้องเกิดขึ้นแน่นอน นะครับว่าอาจารย์เป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นยังไงต้นไม้ไม่สมบูรณ์นะครับอาจารย์ปลูกยังไงอาจารย์นี่ไงคือ เราเองเนี่ยเราต้องการให้ทุกคนเนี่ยได้มาสัมผัสมาเห็น เอาคำถามเอาปัญหาต่างๆมาที่สวน มาเห็นมาดูแล้วค่อยถามเราจะตอบให้ แล้วท่านพอใจที่จะซื้อต้นพันธุ์ไปก็เชิญ ไม่ซื้อเราไม่ว่ากันเพราะเราเน้นให้ความรู้นะครับอันนี้คืออยากจะฝากบอกเลยว่า นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจเรามาตลอดเวลาว่าทุกท่านบางทีก็ตอบว่าทำไมเราไม่ส่งทำไมเราถึงไม่ รับออเดอร์ตรงนี้นะครับอยากจะบอกว่าเราอะ เน้นการให้ความรู้ นะครับอยากให้ทุกท่านเรียนเชิญทุกท่านมาดูก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ ไม่อยากให้ตัดสินใจเพียงเพราะดูคลิป1คลิป2คลิป3คลิปแล้วตัดสินใจเลยการตัดสินใจเป็นสิ่งที่ดีแต่ขอให้มาดูแล้วค่อยตัดสินใจดีกว่า เราจะยินดีตรงนั้นมากกว่า นะครับ นะครับตอนนี้เราเข้าคำถามเลยนะครับ อันนี้คำถามเกี่ยวกับฝรั่งและอื่นๆนะครับ ข้อที่1กระดาษห่อฝรั่งซื้อ จากไหนคะเรียกว่ากระดาษอะไรคะ มือใหม่ค่ะ มือใหม่ปกติเขาติดเฉพาะรถยนต์ไม่ใช่เหรอครับ ฝรั่งมีมือใหม่ด้วยเหรอ นะครับ ขนาดกระดาษเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่แพงไหมคะ ก็กระดาษห่อฝรั่งที่ซื้อนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยพูดตรงๆนะโลประมาณ18 บาท22 บาท25 บาท26 บาทปัจจุบันคือ30 บาทขึ้นต่อ1กิโล นะครับ เรียกว่ากระดาษอะไรก็กระดาษห่อฝรั่งนี่แหละครับ สามารถซื้อได้ไหน ลองเข้าไปใน Lazada นะครับ Lazada มีนะครับใน Lazada มี นะครับ ราคาอย่างที่บอกครับตอนนี้คือ30อัพขึ้น นะครับยังไม่รวมค่าส่ง นะครับอันนี้คือบางทีเขาอาจจะขายเป็นแผ่นใหญ่แล้วมาตัดเอา นะครับ อันนี้ก็ ค่อนข้างจะยากหน่อยหนึ่ง นะครับแต่ก็ไม่ยากเกินไปเพราะเดี๋ยวนี้มัน อยู่ปลายมือเราปลายนิ้วมือเราใช้กดสั่งเอา ข้อที่2ฝรั่งกี่วันเก็บได้ครับ เริ่มนับตอนไหนฝรั่งเราเริ่มนับเนี่ยจะนับจากวันออก เริ่มออกดอกก็ได้นะครับ หรือถ้าเริ่มออกดอกก็ประมาณ4 เดือนก็4 เดือนนะครับคือ120 วัน นะครับ ถึง140 วันแล้วแต่ นะครับถ้านับจากหรือถ้านับจากการห่อถ้าเราห่อลูกเท่าเหรียญ10เนี่ย นับไปประมาณที่50 วันถึง70 วัน นะครับ50 วันถึง70 วัน นะครับ ก็ประมาณนั้นก็หลังจากนั้นก็อาศัยการสังเกตเป็นหลักว่า ควรจะเก็บได้แค่ไหนดูเคยสอนในคลิปไว้ว่าดูที่เอ็นนะครับถ้าเอ็นเขายังเขียวอยู่อย่าเพิ่งเก็บต้องให้ เอ็นและสีผิวของเขา กลมกลืนกันถึงจะเก็บได้ ข้อที่3สวัสดีครับอาจารย์ ขอความรู้หน่อยครับ ฝรั่งห่อแล้วเน่า ก่อนห่อควรฉีดสารอะไรบ้างครับ ชี้แนะด้วยครับขอบคุณมากครับ อันนี้ผมจะบอกได้เลยนะครับว่า ถ้าเราใช้สารน้ำหมักที่เราสอนก็ใช้ได้แต่เราต้องฉีดบ่อยขึ้น หรือเราจะใช้สารเคมีก็ไม่ว่ากัน นะครับเพราะว่าผมต้องตอบทั้งสองอย่าง เพราะมันมีบางคนเขาใช้เคมี นะครับ ก็อาจจะใช้สารที่ผมเคยสอนมาก็คือ อาจจะใช้ 1แลมดาไซฮาโลทิน นะครับ ใช้แลมดาไซฮาโลทิน 2 อะบาเมกติน นะครับ 3 ให้บวก white oil เข้าไปด้วย ใช้ white oil นะครับเนื่องจากอะไร มันมีเพลี้ยแป้งอยู่แล้วในการห่อฝรั่งเพราะฉะนั้นถ้าเราฉีด white oil เข้าไปปุ๊บบวกสารตรงนี้เข้าไปปุ๊บ white oil จะเป็นตัวเคลือบเพลี้ยแป้งนะครับอันนี้กรณีพวกที่ใช้ เคมี ถ้าพวกไม่ใช้เคมีนะครับ ก็สามารถใช้ น้ำยาล้างจาน นะครับ หรือผงซักฟอกบวกเข้าไปก็ได้นะครับแล้วแต่ปัญหาที่เจอคนที่ทำเกษตรอินทรีย์แต่ไม่ขยันนี่คือเลยเกิดปัญหา นี่คือปัญหาเลยครับคิดจะทำเกษตรอินทรีย์ต้องขยันกว่าเกษตรเคมี อย่างน้อย 5-10 เท่า ต้องอาศัยการสังเกตกลางคืนเดินเก็บได้ก็เดินเก็บแมลงเอาอย่างเงี้ย นะครับ เน่าก็เกิดจากอะไร เราไม่ได้ ทำอะไรเลยหรือทำก็ไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธีนานๆจะฉีดครั้งหนึ่ง มันก็คือเน่าแมลงวันทองเจาะวางไข่เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ ต่อไปข้อที่ 4 อาจารย์ครับฝรั่งอายุ 6 เดือนควรห่อ รุ่นแรกกี่ลูกครับ กี่ลูกนะครับจะไว้ 2 3 4 อยู่ที่เราต้องดูความแข็งแรง นะความแข็งแรงของต้นนะครับปลูกฝรั่งทุกครั้งอย่าลืมไม้ต้องค้ำด้วย นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ บางคนโทรมาถามว่า ออกดอกแล้วเด็ดเลยแต่จริงๆถ้าเป็นผมไม่ควรเด็ด เราจะเด็ดทิ้งตอนที่เราเริ่มห่อ ค่อยไปเลือกเอาจะเอาไว้กี่ลูก ถ้าเราเด็ด ตั้งแต่แรกลูกนี้เด็ดไว้ลูกนี้ทิ้งไว้ ส่วนมาก จะร่วง นะครับเพราะฉะนั้นค่อยไปเลือกทีเดียว ต่อไปข้อที่ 5 อยากถามอาจารย์ว่า แทงตาดอกออก พอลูกเท่า ปลายนิ้วก้อย แล้วเขาก็สลัดทิ้งหมดเป็นเพราะอะไรอันนี้ตอบได้ง่ายๆธาตุอาหารไม่เพียงพอ บางครั้งให้น้ำเยอะเกินไปบางครั้งให้ปุ๋ย ไม่สม่ำเสมอ นะครับก็เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าข้อควรระวังที่สุดคือ 1. อย่าเพิ่งเปลี่ยนปุ๋ยใช้ปุ๋ยตัวเดิม 2. อย่าเพิ่งให้น้ำเยอะเกินไปใช้ลดพอประมาณเช่นเคยลด2วันหรือ3วันครั้งก็2หรือ3วันครั้งเท่านั้นอย่าไปลด ห่างเกินไป นะครับ ต่อไปข้อที่ 6 ฝรั่ง ที่เป็นรากปมมีทางรักษาไหมครับ ฝรั่งที่เป็นรากปมเนื่องจากโดยที่เจอโดยทั่วไปเราใส่มูลสัตว์เยอะเกินไปเกิดความเค็มเกิดอะไรมันเกิดความปมรากฝอยไม่เกิดไม่แตกมันก็เลยปมอยู่ตรงที่เพราะฉะนั้นสิ่งที่แก้ที่ตัวคน งดการให้มูลสัตว์ใดๆทั้งสิ้นเลย หว่านโดโลไมต์ลงไป นะครับแล้วก็ พยายามพรวนดินให้เขาสัก เดือนละครั้งหรือ2 เดือนครั้งให้สังเกตดูว่าถ้ามีการแตกใบอ่อนเกิดขึ้นใหม่อะไรใหม่ปุ๊บค่อยบำรุง นะครับค่อยบำรุงด้วย ปุ๋ยสูตรเสมอเข้าไปก่อน ยังไม่ต้องใส่เยอะ นะครับอันนี้วิธีแก้ง่ายๆเลยรากปมไม่ต้องไปสนใจครับ นะครับเราเอารากใหม่ที่เกิดขึ้นเอา นะครับวิธีแก้นี่คือที่สวน รากปมเราไม่มีแต่เราไปแก้ที่สวนอื่นมาคือ งดการให้มูลสัตว์เด็ดขาดเนื่องจากรากปมเกิดจากการให้มูลสัตว์เยอะเกินไป นะครับมันไปทำลายระบบรากฝอยรากแขนงหมดเลย นี่คือทำให้เกิดรากปมนะครับเพราะฉะนั้น แก้ที่คนก่อน เพราะคนบางคนใจร้อน ให้ขี้วัวทีละเป็นคุ บางคนกระสอบหนึ่งได้2 ต้นอย่างเงี้ยนี่คือผมถึงบอกต้องแก้ที่คน อย่าไปแก้ที่ต้นไม้เลย คนนี่แหละสำคัญที่สุดใจร้อน นะครับ ต่อไปนะครับข้อที่6ข้อที่7เลยครับว่าอาจารย์ตุ๊ครับขยายกิ่งพันธุ์กิมจู ขายกิ่งพันธุ์กิมจูราคาเท่าไหร่อันนี้ขอบอกตรงว่า เราจะไม่บอกราคาออกสื่อเด็ดขาดเนื่องจากมีข้อโจมตีมีข้อหลายๆอย่างการขายต้นพันธุ์แต่ละที่แต่ละสวนไม่เหมือนกันผมบอกไว้ก่อนนะครับ แต่ละต้นพันธุ์ไม่ว่าผมจะแพงหรือถูกกว่าสวนอื่น ไม่สำคัญสำคัญว่าคุณภาพ เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถมาวัดกันได้ นะครับมันวัดที่คุณภาพทำไมของผม5 เดือนถึงได้ผลผลิตทำไมของอื่น1 ปีก็บอกได้ไงคุณภาพมันต่างกัน นะครับแล้วอยากจะฝากไปยังพี่น้องเกษตรกรที่สั่งทางเน็ตนะครับตอนนี้ที่เจอปัญหามาแล้วก็โทรมาถามผม หลัก ไม่รู้กี่ร้อยราย เจอปัญหานั้นคือการสั่งกิ่งตุ้ม การสั่งกิ่งตุ้มหมายความว่ากิ่งที่เขาตัดเสร็จปุ๊บเขาส่งมาเลย แล้วท่านไม่มีความรู้ เพราะต้นพันธุ์ทุกต้นโดยทั่วไปต้องมาลงถุงดำก่อน แต่ท่าน เลยขบวนการที่จะลงถุงดำท่านสั่งมาเลยเห็นว่าถูกดีแต่พอมีปัญหาโทรมาหาผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกได้เลยครับว่า ไม่มีโลกในความเป็นจริง ของถูกแล้วจะต้องดีกว่าของแพงเป็นไปไม่ได้ นะครับผมฝากด้วยว่าเพราะฉะนั้นหลักข้อคิดเราต้องคิดด้วยว่า จะทำอะไรเราต้องศึกษา และหาเหตุและผลของมันนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องราคาผมไม่ตอบ นะครับผมไม่ตอบ นะครับผมขอเอาไว้ถ้าสนใจโทรเข้ามานะครับผมถึงจะตอบได้ นะครับ ต่อไป ข้อที่ 8 สวัสดีครับอาจารย์ ถ้าปลูก แล้วจะมีลูกค้าซื้อหมด หรือเปล่าครับ และต้นกล้าต้นเท่าไหร่ครับ อันนี้ต้นกล้าก็ตอบไปแล้ว แต่เรื่องที่ถามเนี่ย บางครั้งผมก็เหนื่อย ยังไม่ปลูกสักต้น แต่ถามว่าเรื่องขายแล้ว ฝรั่งมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายครับ ขอให้เราทำฝรั่งที่มีคุณภาพ นะครับ ขอให้เราทำฝรั่งที่มีคุณภาพนะครับ มันไม่ใช่ว่า คิดอยากปลูกก็ปลูกนะครับ ฝรั่ง ก็บอกแล้วไงครับว่า มันไม่ยากเกินไปสำหรับคนสนใจ และมันก็ไม่ง่ายเกินไปสำหรับคนที่ไม่สนใจ เพราะฉะนั้นการทำฝรั่งมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย แต่ขอให้เราทำที่มีคุณภาพ เราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับว่า ฝรั่ง ไม่ต้องห่วง ห่วงที่ว่าจะทำได้ดีแค่ไหน อย่าห่วงว่ากลัวไม่ได้ขาย ขอให้ท่านห่วงแต่ว่าท่านจะทำดีแค่ไหน แล้วเดี๋ยวผลลัพธ์มันจะตอบแทนท่านเอง นะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ 9 หลังจากโน้มกิ่งแล้ว ใช้ปุ๋ย อะไรคะ ก็อย่างที่บอกครับ ขอย้อนไปนิดหนึ่ง เราจะ แต่งกิ่งเมื่อไหร่ เราใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ นะครับเราใส่ปุ๋ยสูตรเสมอแต่ถ้าเรา จะโน้มกิ่งก็ต่อเมื่อฝรั่ง พอเราโน้มกิ่งเสร็จปุ๊บฝรั่งแตกใบอ่อนเมื่อไหร่ปุ๊บเราใช้สูตรปุ๋ยดกได้เลย หลังจากสูตรปุ๋ยดกเสร็จปุ๊บนะครับพอโน้มกิ่งเสร็จปุ๊บนะครับเราอย่าเพิ่งไปใส่อะไรเลยจนกว่าฝรั่งจะออกดอก พอฝรั่งเริ่มออกดอกปุ๊บเราถึงจะใส่สูตรเสมอนี่คือง่ายๆนะครับนี่คือง่ายๆเพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้สามารถใช้ได้ตลอดนะครับ วันนี้ก็คงหมดคำถามเท่านี้ สมควรแก่เวลาเนื่องจากพระอาทิตย์ก็ตกดินบรรยากาศกำลังดีนะสวนเกษตรเพชรแพรวานะครับก็ขอบพระคุณช่องได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เล็งเห็นความสำคัญกับพี่น้องเกษตรกรเสมอมานะครับเราทั้งสวนเกษตรเพชรแพรวาเราก็ น้อมรับ ในสิ่งที่พี่น้องเกษตรกร สนใจนะครับก็ พร้อมที่ตอบปัญหาให้ ทุกคำถามนะครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณอาจารย์มากมายค่ะ ตอบครบทุกคำถามเกษตรกรอุ่นใจมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะมือใหม่ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ